สวัสดีครับ FREX Direct นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายการ modify ท่าดึงไอ้ close grip pull down นะครับ มันมีวิธี modify ท่าเล่นอยู่นิดหน่อยเพื่อให้กล้ามเนื้อในมุมอื่นได้พัฒนามากขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ ถ้ามองจากทางด้านข้าง close grip pull down ที่เรามักจะทำก็คือ เริ่มจากยืดสุดนะครับ ดึงลงมาชิดคางลงใต้คอในลักษณะนี้นะครับ เหมือนเราแบกเป้อย่างเงี้ยอย่างนี้คือคลาสสิก close grip pull down นะครับ ซึ่งการดึงแบบนี้เนี่ย การดึงมุมนี้เนี่ย มันจะทำให้กล้ามเนื้อช่วงปีกแล้วก็ช่วงกลางหลังเนี่ย เน้นไปทางด้านบนเนี่ยหดตัวมากกว่า ลองสังเกตกล้ามเนื้อดูนะครับ แบบแรกนะครับ ดึงชิดตัว กล้ามเนื้อสังเกตดูช่วงนี้ช่วงบน มันจะเกิดการหดตัวมากกว่า และช่วงนี้ก็จะหดตัวมากกว่านะครับ แต่ทีนี้มันจะมีวิธีเล่นอีกวิธีหนึ่งคือถ้ามองจากด้านข้าง แทนที่เราจะดึงลากลงมาตรงๆนะครับ ผมดึงลากลงไปด้านหน้า พอนึกภาพออกไหมครับ มันจะกึ่งๆกับไอ้ pull over นะครับ แต่มันเป็นการดึง แทนที่เราจะดึงจากหน้าเข้าหาตัว ผมดึงจากข้างบน ไปข้างหน้าแทน นะครับ แล้วก็กดลงให้สุด การเปลี่ยนมุมตรงนี้เนี่ย มันทำให้จุดหมุน กับแกนร่างกายเนี่ย มันทำมุมต่างกัน ก็คือ ไอ้จุดที่มันรับน้ำหนักเนี่ย จุดที่มันเขาเรียกว่าน้ำหนักที่ถ่วงปลายแกนเนี่ย มันจะไกลขึ้น พอไกลขึ้นจุดหมุนเปลี่ยนจุดหมุนที่จากอยู่ตรงไหล่เนี่ย มันลงมาอยู่ตรงกลางหลัง พอจุดหมุนอยู่ตรงกลางหลังปุ๊บ สิ่งที่มันจะ work มากขึ้นก็คือช่วงกลางหลังช่วงนี้ สังเกตกล้ามเนื้อที่ทำงานต่างกันนะครับ ในแบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งคือเน้นไปทาง lat ด้านบนอย่างที่ผมว่าคือดึงชิดคางลงมา ส่วนแบบที่สอง คือการดึงห่างตัว สังเกตว่าช่วงปลาย lat กับช่วงไอ้โคนปีกเนี่ยมันจะทำงานมากกว่า เดี๋ยวลองดูในเซตจริงนะครับว่ากล้ามเนื้อมันจะทำงานต่างกันแค่ไหนนะครับ แบบแรกก่อนนะครับ คลาสสิก pull down กล้าม trap ด้านบนกล้ามปีกด้านบนทำงานมาก ทีนี้ลองสังเกตกล้ามหลังด้านล่างช่วงนี้ดีๆ ผมจะ modify เป็น close grip pull down แบบ modify แล้ว ก็จะเห็นว่าพวกโคนปีกช่วงนี้ครับ ช่วงปีกกับ lower back เนี่ยกระดูกสันหลังเนี่ยก็จะทำงานมากขึ้นในกว่า pull down ธรรมดาครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูอาจจะแบ่งกันก็ได้เล่นธรรมดา2เซตเล่นอันนี้สักเซตหนึ่งเพื่อเป็นการให้กล้ามเนื้อมุมอื่นได้ออกแรงมากขึ้นด้วยนะครับ เป็นการเน้นไอ้ช่วง ตะเข็บปีกอะไรช่วงนี้นะครับ ยังไงก็ ลองไปใช้ดูนะครับ